COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
Inu จะมาอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากมีวาฬรายใหญ่ซื้อประมาณ 3.7 หมื่นล้านบาท และชิบะจะมาอย่างแน่นอน ฉะนั้นข้อความนี้และข้อมูลนี้ จะเป็นอย่างไรต่อไป เราต้องไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon วันนี้เรามาอัปเดตนะครับว่าวาฬได้ทำการซื้อชิบะอีกครั้งหนึ่ง และอันนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณว่าชิบะจะพุ่งอย่างแน่นอน แต่อย่าลืมนะครับว่าเราต้องลองดู เขาเรียกว่า FUD news ก่อนนะว่ามันจะมี FUD news อะไรออกมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีแสดงว่าชิบะมาอย่างแน่นอนนะครับ ในข้อมูลนี้มาจาก Etherscan เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนเผยเห็นว่า มีวาฬเนี่ยเข้าซื้อชิบะนะครับจำนวนประมาณ 20 ล้านล้านเหรียญนะครับ คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 1.13 ล้านดอลลาร์สหรัฐบนแพลตฟอร์ม Coinbase นั่นเอง ก็ตามนะครับ ตอนนี้ราคาของเหรียญชิบะมีการเพิ่มขึ้นอย่างเล็กน้อยนะครับ ที่ 0.04 ตัว 5867 ดอลลาร์ ราคาไม่ค่อยมีดูมีการฟื้นเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่วาฬได้เริ่มซื้อ สรุปที่น่าสำคัญมากๆเลยนะครับ คือการเข้าซื้อครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ หลังจากมีการประกาศเรื่องกับแอปของ Robinhood นะครับ ที่มีถึง 500,000 คนด้วยกัน นะครับ แล้วก็มีการช้อนซื้อนะครับ เนื่องจากว่าข่าวของ Robinhood ทำให้ราคาของเหรียญชิบะร่วงไปเล็กน้อยนะครับ และครั้งนี้การซื้อนะครับด้วยมูลค่าประมาณ 3.7 หมื่นล้านบาทเนี่ย เป็นผลจากการช้อนซื้อนะครับ โดยทั่วไป อันนี้เป็นการข้อสรุปข่าวนะครับว่าชิบะมีเป็นการช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการไต่ราคาหรือการระเบิดราคาใดๆ เอาแหละนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นนะว่าถ้าไม่มี FUD news เกิดขึ้นภายในอาทิตย์นี้หรือ 2-3 วัน ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าชิบะจะพุ่งอย่างรุนแรงอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าการพุ่งครั้งนี้มันจะส่งผลต่อราคาชิบะมากน้อยขนาดไหนก่อนที่จะเข้าสู่ปี 2022 นะครับ ตอนที่ช่วงของราคาของชิบะอาจจะมีการ ผนึกหรือนิ่งเอาไว้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะเหรียญพวกนี้มันเป็นเหรียญที่กึ่งเหรียญมีมกึ่ง altcoin นะครับ มันจะเป็นมีมก็ได้ มันจะเป็น altcoin ก็ได้ ฉะนั้นลูกผสมอันนี้นะครับไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ลูกผสมอันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ฉะนั้นการจะคาดเดาเนี่ยยากกว่าเหรียญ altcoin ทั่วไป และยากกว่าเหรียญมีมทั่วไปด้วย ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่าน และเรามานั่งลุ้นด้วยกันว่า Shiba Inu จะ ไปต่อได้หรือไม่นะครับ ใครคิดว่าไปต่อได้นะครับ ก็กด1เลย ไปต่อไม่ได้กด2นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจกับช่องเรามากยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี 4 ช่องทาง คือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้ามาทักทายได้นะครับ แล้วเราจะ ส่ง QR code กับลิงก์ให้นะครับ แนะนำว่าทักมาที่เพจหรือ Facebook นะครับ แล้วผมจะ ส่งลิงก์กับ QR code มาให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย 1 เครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้น และมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้